วิธีเสียบตับไก่นะครับ กับตะขอเบ็ดนะครับ ตกปลาช่อนครับ ผมใช้เบอร์ 14ครับผม ดูนะครับ อันนี้ตับไก่นะครับ ที่เราเตรียมมานะครับผม ตับไก่แช่เลือดหมูนะครับผม หั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับ ดูนะครับ เนี่ยครับ ตับไก่นะครับ หั่นมานะครับ ให้ยาวอย่างนี้นะครับ เราจะไม่เสียบลงอย่างนี้นะครับ เราจะเสียบตามแนวนี้ครับ คอยดูนะครับ นะครับ เสียบนะครับ ยาวมา ค่อยๆรูด รูดลงมา เนี่ยครับ แล้วก็ออกอย่างนี้ครับ ดูครับ สวยไหมครับ ยังไม่จบนะครับ เราจะมีหัวใจไก่ด้วยนะครับ หัวใจไก่หัวหนึ่งนะครับ ตัดได้4ชิ้นนะครับ เนี่ยหัวใจไก่นะครับ ตัดได้4ชิ้นแล้วมาปิด เนี่ยครับ หัวใจไก่ก็แบบเดิมนะครับ ใส่เหมือนตับไก่ครับ เสียบเข้าไป ทำไมต้องหัวใจไก่ เพราะว่าหัวใจไก่มันเหนียวครับ พอเราปิดตรงนี้ปุ๊บ ตับจะไม่ร่วงง่ายครับ เวลาปลากินอ่ะ ตับจะช่วยป้องกันไม่ให้เหยื่อมันหลุดง่ายครับ เนี่ยครับ เวลาเราทอยเหยื่อครับ หรือโยนเหยื่อไป เวลาสะบัด ตับจะติดกับเกสรของตะขอเบ็ดนะครับ ไว้ เพราะตับมันจะ หัวใจไก่นะฮะ โทษทีครับ มันจะติดไว้ มันจะเกาะดีกว่าครับ เพื่อปิดตูดไว้นะครับ เนี่ย ก็จะออกแนวนี้ครับ สวยงามครับ เดี๋ยวเราไปทอยเหยื่อเลยครับผม